มาเขาเรียกว่ารีวิวนะฮะอัปเดตข่าวความความเคลื่อนไหวรวมไปถึงสกอร์ผลลัพธ์ต่างๆนานาความเป็นไปในแวดวง PremierLeague อังกฤษนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่อยู่ในช่วงเบรก FIFA Day เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวนะของ PremierLeague อังกฤษเท่าไหร่ก็จะเป็นข่าวคราวจิปาถะโน่นนี่นั่นที่ผุดออกมานะก็จะโฟกัสไปที่เกมทีมชาติมากกว่าหลายๆทีมนะครับก็ลุ้นให้นักเตะตัวเองที่ไปรับใช้ชาติเนี่ยไม่บาดเจ็บกลับมาเพิ่มเติมนะฮะส่วนวันนี้ครับเทปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเช็คดูนะความเป็นไปในช่วงสี่นัดแรกของแต่ละทีมโดยเฉพาะทีมสำคัญสำคัญกันสักหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในหัวตารางท้ายตารางบิ๊กเซเว่นทั้งหลายทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะหรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นในเรื่องของทีมที่มีผลงานโดดเด่นน่าจับตามองในฤดูกาลนี้ในช่วงโค้งแรกเดือนแรกของการออกสตาร์ท PremierLeague อังกฤษนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาดูแบบไฮไลท์แบบเต็มๆนะว่าแต่ละคู่แต่ละคู่เกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อโปรแกรม PremierLeague อังกฤษกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปดูตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนก็อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเลยก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมแชมป์เก่าแล้วก็ทริปเปิลแชมป์จากฤดูกาลที่แล้วออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับนำเป็นจ่าฝูงแล้วก็เป็นทีมเดียวที่ชนะสี่เกมรวดทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอล่านะครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะแต่ว่ายังยังคงความต่อเนื่องนะจากฤดูกาลที่แล้วแล้วปีนี้ออกตัวดีออกสตาร์ทดีมากๆนะถือว่าถือว่าแรงมากๆแมนซิตี้เนี่ยเสียนักเตะอย่างกัปตันทีมนะครับเอลกายกุนโดกันออกไปนะฮะเซริยันมาเรสนะฮะไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะฮะนั่นคือรายที่สำคัญสำคัญอ๋อแล้วก็ก่อนปิดตลาดนะขายลูกหม่อทีมโคพาเมอร์ไปให้กับเชลซีนะแต่ว่าเขาได้ตัวใหม่แนวรับอย่างยอสโกกวาดิโอซึ่งโอ้โหได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังในวัย gen ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่แบบตัวต่อตัวแล้วดีที่สุดในโลกก็ได้มาเสริมทัพแล้วก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากๆก็น่าจะรับใช้แมนซิตี้ไปอีกนานเลยนะครับได้มาเตอุสนูนเยสนะมาในวันสุดท้ายตลาดนะตัวนี้ก็เล่นงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับในเกมเปิดฤดูกาลนะได้ตัวโชมี่โดกูนะได้ตัวนี้มาเล่นตัวริมเส้นนะทดแทนทั้งเรียนมาเลสแล้วก็โคพาลเมอร์นะครับก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ปีนี้ไม่ได้ด้อยประสิทธิภาพลงไปเลยนะส่วนที่เสียคายกุนโดกันไปก็ได้มาเตโอโควาซิชเข้ามาอีกถือว่าเป็นสี่ตัวที่ตอบโจทย์ในการทำทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอล่ามากๆแล้วก็หลายๆคนจะเป็นกำลังสำคัญในระยะยาวด้วยนะครับทั้งในรายของโดกูในรายของมาเตโอนูนเยสนะรวมไปถึงกองหลังอย่างยอสโกกวาดิโอซึ่งเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับอายุอานามก็ยี่สิบกว่าๆเท่านั้นพวกนี้นะครับจุดหนึ่งที่ผิดคาดนะก็คือแม้ว่าทีมจะมีการเสียคิวเดบรอยไป นะครับแต่ว่าบอลของซิตี้มันเหมือนบอลที่เซตเอาไว้แล้วนะเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วประสิทธิภาพสูงมากๆแล้วก็จับใครลงมาขอแค่เล่นได้ตามแท็กติกที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าวางไว้ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเองแล้วยิ่งเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์นะครับสตาร์ทติดเร็วมากนะฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้วสี่นัดยิงไปแล้วหกลูกแล้วก็มีแฮตทริกให้เห็นไปแล้วนะครับในเกมล่าสุดนะที่ที่เล่นกับเบอร์ลี่ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเสียเควินเดอบรอยน์ที่ได้รับบาดเจ็บต้องผ่าตัดพักยาวไปแต่ดูเหมือนว่าซิตี้จะออกตัวแรงกว่าปีที่แล้วอีกนะครับแล้วก็เวลาซิตี้ออกตัวแรงๆเนี่ยคู่ที่ตามมาเหนื่อยเหมือนกันนะฮะต้องบอกเลยต้องรอดูครับเมื่อเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะลงสนามเมื่อเป๊ปต้องแบ่งภาคทุ่มเทหลายๆถ้วยในเวลาเดียวกันจะมีผลกระทบต่อเกมในลีกบ้างหรือเปล่าเพราะถ้าถ้าไม่มีผลกระทบในเกมลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันมีโอกาสที่แมนซิตี้อาจจะเข้าป้ายม้วนเดียวจบได้ถ้าถ้าผู้ท้าชิงที่เหลือไม่แข็งแกร่งพอนะครับนั่นคือในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับข้ามไปดูอันดับสองตารางคะแนนตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์มากๆนั่นคือท็อตแนมฮอสเปอร์ของอันเก้ปอสเตโคกูนะครับอดีตกุนซือทีมชาติออสเตรเลียแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะต้องใช้คำว่าฟุตบอลของอันเก้ซึมเข้าไปสู่นักเตะของสเปอร์เร็วมากๆนะครับแม้ว่าจะเสียแฮร์รี่เคนไปนะแต่ดูเหมือนว่าอันเก้จะจะกลบจุดอ่อนในเรื่องนี้ได้พอสมควรนะครับสี่นัดพวกเขาซัดไปสิบเอ็ดประตูแล้วก็มีแฮตทริกจากซนฮึงมินมาฝากด้วยซนฮึงมินช่วงแรกออกสตาร์ทก็เล่นอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วมีริชาร์ดซอนเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่เล่นไปเล่นมาริชาร์ดซอนเล่นไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับอันเก้ก็จับซนไปเล่นหน้าเป้าไปเลยนะก็เป็นถือว่าเป็นตำแหน่งใหม่ของซนฮึงมินในวัยที่แบบอายุแตะเลขสามแล้วนะแล้วตัวด้านซ้ายเนี่ยก็ส่งไมเนอร์โซโลมอนนะครับตัวใหม่ที่ได้มาเนี่ยลงสนามแทนนะแต่ว่าที่ต้องจับตาก็คือการเล่นนะครับแบบเรียกว่า double นะฮะ double inward full back นะฮะก็ใช้ทั้งฟูลแบ็กซ้ายฟูลแบ็กขวาหุบเข้ามาประสานงานร่วมกับมิดฟิลด์นะที่มีคู่กลางแล้วก็ลงตัวนะปีนี้เอฟวิซูมากับปาร์ปซาเนี่ยต้องบอกว่าสภาพร่างกายค่อนข้างฟิตนะครับแล้วก็เจมส์แมดดิสันที่ได้มาจากเลสเตอร์ต้องบอกว่าโอ้โหตอบโจทย์มากๆนะครับมีส่วนในการแอสซิสต์มีส่วนในการทำประตูแทบจะตลอดเวลาต้องบอกว่าเป็นการซื้อที่ถูกจุดมากๆนะครับเสียเคนไปแต่ว่าได้จอมสร้างสรรค์เกมนะอย่างเจมส์แมดดิสันเข้ามาแทนนะต้องรอดูกันระยะยาวครับแต่ว่าภาพรวมสเปอร์ดูดูดีขึ้นแนวรับเหนียวแน่นขึ้นนะมีเซนเตอร์ใหม่เอริกไดเออร์ตกเป็นตัวสำรองกลางคู่ใหม่อ่าปีไอมิฮาเบียก็ตกเป็นตัวสำรองอีกนะอาจจะดูแปลกตาไปบ้างแต่ว่าแปลกตาจริงๆครับเป็นสเปอร์ที่ครองบอลเยอะต่อบอลเยอะบิวอัพเกมจากหลังนะแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆนะแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่บอกต้องดูกันในระยะยาวนะครับว่าสเปอร์จะยืนระยะได้แค่ไหนแต่ว่าดูจาก รูปทรงแล้วเป้าหมาย top four ของอันเก้ก็ได้ลุ้นกันยาวๆนะครับจนกระทั่งถึงโค้งสุดท้ายแน่นอน ไปกันที่ทีมอันดับสามนะครับสี่นัดสิบคะแนนเหมือนกันนั่นคือลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแผงกลางแบบยกชุดนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่อยู่แล้วฟาบินโยไม่อยู่แล้วนะยกขยงกันไปซาอุในขณะที่เจโก้กันตาร่าก็บาดเจ็บค่อนข้างบ่อยอยู่ในช่วงโรยลากองกลางอย่างไฮเวเลียหรือว่าเคอร์ติสโจนก็ยังต้องบ่มเพาะก็ได้สองตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ลงสนามแบบสตาร์ทติดทันทีนั่นคืออเล็กซิสแม็กคาลิสเตอร์นะครับรวมไปถึงโดมินิกสบอสไลที่ได้จากไลป์ซิกนะคู่นี้เข้ามายืนในตำแหน่งหมายเลขหกและหมายเลขแปดได้อย่างลงตัวจริงๆแล้วนะครับคู่นี้ดูเหมือนว่ายูเกนคล็อปอยากจะได้เป็นคู่ double เบอร์แปดมากกว่าแต่ว่าในช่วงที่ยังไม่ได้ตัวรับเข้ามาก็ใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮบอลคุมจังหวะเกมแล้วก็เขาใช้การออกบอลนะที่แน่นอนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคุมเกมให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างอยู่หมัดเลยก็ถือว่าเล่นได้ดีในบทบาททั้งเบอร์หกเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบนะสำหรับอเล็กซิสแม็กคลิสเตอร์โดมินิกสบอสไลครับต้องบอกเลยว่ารายนี้เข้าเติมเต็มให้กับทีมอย่างยอดเยี่ยมครับมีประสิทธิภาพร่างกายแข็งแกร่งสภาพความฟิตดีเทคนิคสูงเลี้ยงกินตัวเก่งเอาตัวรอดเก่งนะเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกได้เก่งแล้วก็ในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดครับพวกเขาได้วาตารุเอนโดหรือว่าเอนโดนะกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นและตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกเข้ามาเพิ่มด้วยก็ต้องรอใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ไรอันกราเฟนเบิร์ชนะครับได้มาจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับนี่คือเด็กมหัศจรรย์ของวงการฟุตบอลฮอลแลนด์จะเกิดขึ้นมากับอาแจ็กซ์นะครับปีแล้วไปโดนดองอยู่ที่บาเยิร์นได้ลงเล่นในลีกแค่สามนัดเท่านั้นพอได้มาก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาอยากได้กราเฟนเบิร์ชมานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยอยู่อาแจ็กซ์ก็สมหวังสักทีแล้วกลายเป็นว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนกลางใหม่สี่ตัวเต็มๆนะเป็นสี่ตัวที่เข้าใหม่แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงครับคือในตำแหน่งกองหลังเฟอร์จิลฟานไดร่างกายก็โรยลาลงไปพอสมควรแล้วนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็เจ็บบ่อยนะโจโกเมสนะหรือแม้กระทั่งเจอมาติฟนะก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะเกมรุกดีนะฮะลองเข้ามายืน invert แต่ว่าเกมรับยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นกลางสนามเนี่ยเสียไปไม่น่าเป็นห่วงแล้วตัวที่ทดตัวเข้ามาทดแทนได้หมดเลยแต่ว่าเกมรับก็จะต้องเป็นเครื่องหมายคำถามระยะยาวๆเลยฮะว่าเมื่อเจอเกมที่ปิดเบียร์แล้วจะจะตีคู่แมนซิตี้ได้แค่ไหนเพราะว่าแมนซิตี้เองก็จะมีทีจะมีจังหวะนะครับที่เข้าเบรกชนะสิบนัดติดสิบสามนัดติดสิบห้านัดติดทำให้เห็นอยู่บ่อยๆนะฮะเพราะนั้นนี่คือมาตรฐานสูงส่งที่แมนซิตี้วางเอาไว้นะครับแม้ว่าใครต่อใครจะออกตัวนะแฟนบอลลิเวอร์พูลจะออกตัวปีนี้ก็แค่ลุ้นแชมป์ไปก่อนนะไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมมีการถ่ายเลือดใหม่นะฮะแต่ว่าลึกๆแล้วก็คงจะหวังอยู่ยิ่งรั้งตัวโมซาร่าไว้ได้สองร้อยล้านปอนด์ไม่ยอมขายไปซาอุนะฮะก็เดี๋ยวแต่เดี๋ยวน่าจะโดนขายปีหน้าอยู่ดีน่าจะเป็นปีส่งท้ายของโมซาร่าด้วยก็ต้องรอดูครับว่าว่าลิเวอร์พูลจะติดเครื่องได้มากน้อยแค่ไหนนะครับการถ่ายเลือดเที่ยวนี้แต่โดยรวมครับแม้ว่าจะเสียผู้เล่นแกนหลักไปแล้วก็ถ่ายเลือดแต่ว่าทีมออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะข้ามไปดูอาร์เซนอลกันนิดนึงครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่เสริมทัพได้ได้ดูดีนะฮะดูดีภายใต้ยุคของมิเกลอาร์เตต้าแน่นอนว่าปีนี้พวกเขาจะเจอบททดสอบที่ยากเย็นกว่าเดิมปีที่แล้วเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลไม่มีคาดไม่มีใครคาดหมายว่าอาร์เซนอลจะก้าวไป ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ได้สุดท้ายอาร์เตต้าทำให้เห็นว่าเด็กๆของเขายืนระยะได้นะปีนี้แน่นอนเล่นยากกว่าเดิมแน่ทีมรู้แล้วว่านี่คือทีมลุ้นแชมป์นะครับก็ได้เสริมทัพมาอยู่เล่นทิมเบอร์นะครับไปยืนหลังแต่ว่าปรากฏว่าแปลเจ็บไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็น่าจะพักยาวเกือบทั้งฤดูกาลด้วยได้คาไฮแวตมานะครับก็ยังต้องปรับตัวอีกสักเล็กน้อยนะแล้วก็เล่นตำแหน่งไหนดีนะจะเล่นแทนไกรนิชชาก้าได้อย่างลงตัวไหมกับสิ่งที่วางเอาไว้แต่สิ่งที่มีค่ามากๆนะครับนั่นคือการได้เดคแลน ไรซ์นะครับกองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษมานี่คือมิดฟิลด์ตัวรับในระดับ top top ต้นๆยุโรปเลยแล้วก็มาช่วยปัดกวาดเกมรับให้กับอาร์เซนอลให้นักเตะอย่างมาร์ตินโอเดการ์ด บูคาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่คาฮาแบบเดินหน้าได้อย่างมั่นคงการได้เดแคลน ไรซ์มาตัดหน้าทีมอื่นๆเนี่ยต้องถือว่าเป็นเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมนะครับของอาร์เซนอลเลยแต่ว่าเปิดฤดูกาลก็มีหลุดเสมอไปหนึ่งนัดแล้วแต่ว่าก็นั่นก็เป็นอุบัติเหตุนะอาร์เซนอลเป็นทีมที่เล่นบอลสวยเป็นบอลที่มีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็ริมเส้นนะต้องยอมรับเลยว่าบูคาโยซาก้านะครับแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยเป็นตัวรุกริมเส้นคู่หนึ่งของ PremierLeague ที่จัดจ้านมากๆแล้วก็พร้อมทำลายล้างพร้อมเลี้ยงจี้เข้าหาทั้งแอสซิสต์ทั้งทำประตูใส่ทุกๆทีมจริงๆครับอาร์เซนอลจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยก็ต้องฝากความหวังไว้ที่นักเตะอย่างบูคาโยซาก้ามาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็เดแคลน ไรซ์เนี่ยแหละครับว่าระยะยาวต้องไม่ให้เจ็บยาวต้องไม่ให้มีปัญหาเด็ดขาดและทีมจะมีปัญหาทันทีนะครับเพราะว่าสามคนนี้คือ key man สำคัญในการทะลุทะลวงของอาร์เซนอลเลยทีเดียวนะครับ จากอาร์เซนอลไปดูทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งแล้วกันนะฮะอีกสองทีมเลยนะครับนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีเลยแล้วกันบวกไปเลยอันดับสิบเอ็ด สิบสองตารางครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่หกคะแนนนะชนะสองนะแพ้สองชนะในบ้านสองแพ้นอกบ้านสองนะครับที่เชลซีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองเริ่มที่เอริกเทนฮากก่อนนะฮะกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ก็ออกสตาร์ทไม่ถูกใจแฟนบอลเลยทั้งสี่นัดสามนัดแรกยิ่งเละเทะหนักเลย แม้ว่าจะชนะวูฟมาได้แต่ว่าว่าแพ้เกมเยือนทั้งสองนัดแพ้ชนะวูฟกับชนะฟอเรสต์เบียดเบียดนะฮะแพ้เกมเยือนมาแพ้ที่ลอนดอนสองนัดเลยคือแพ้อาร์เซนอลแล้วก็แพ้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในแผงกลางนิดหนึ่งเมสันเมาท์เข้ามาตอนแรกเอริกเทนฮากจะให้เล่นในตัวจริงเป็นมิดฟิลด์คู่กับบรูโน่เลยโดยมีกาเซมิโร่เล่นเกมรับคนเดียวซึ่งมันทำให้แดนกลางขาดสมดุลนะนี่เป็นปัญหาของเอริกเทนฮากกับทีมสตาฟต้องไปขบคิดนะว่าได้โซเฟียนอัมราบัตเข้ามาคริสเตียนเอริกเซนยังต้นฤดูกาลอยู่ในสภาพสมบูรณ์จะใช้เมาท์ยืนคู่บรูโน่เพื่อเล่น overload เกมไปขึงหน้าเกมรุกไหมแต่พอไปขึงแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาหนักๆที่หมักหมมมานานคือดีแต่ป้อล่อไม่เป็นนะว่ากันง่ายๆเลยก็คือว่าสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะแต่เปลี่ยนแปลงเป็นประตูได้น้อยมากๆแล้วเกมรุกเนี่ยมีนักเตะที่พังประตูได้บ่อยๆแค่ไม่กี่คนนะก็คือมาคัสแรชฟอร์ดหรือไม่ก็บรูโน่ทั้งสองคนนี้เล่นไม่ออกเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอัมพาตแล้วก็รอความผิดพลาดของเกมรับเลยทีเดียวนะครับอีกปัญหาที่น่าปวดหัวนะของเอริกเทนฮากคืออาการบาดเจ็บของนักเตะหลายๆคนมันซ้ำรอยหรือว่ามันเหมือนมันคล้ายกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่มีผิดเลยนะครับออกสตาร์ทมาต้นฤดูกาลบาดเจ็บเยอะมากนะโดยเฉพาะแนวรับนะลุคชอตเตเลียมาเลเซียสองแบ็กซ้ายเล่นไม่ได้ก็ต้องไปเอาเซร์คิโอเรกิลอนเข้ามา standby นะยืมตัวเซนเตอร์ฮาฟห้าตัวครับเดนเดเลิฟก็เจ็บออดอแอดแอดลาเฟลวารานก็เจ็บบ่อยลิซันโดเจ็บไปอีกนะหรือแฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่อีแวนซึ่งเซ็นฟรีเข้ามาปรากฏว่าก็ไปโชว์อะไรกันก็ไม่รู้นะเล่นแล้วไม่ถูกใจแฟนบอลอีกนะผลงานออกมาไม่ดีอีกไปเล่นทีมชาตินะทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์ทั้งจอห์นนี่อีแวนก็เล่นไม่ดีนะก็กลายเป็นปัญหาว่าแล้วถ้าระยะยาว นะครับถ้าลีซันโดเกิดเจ็บถ้าวารานเกิดเจ็บถ้าลินเดเลิฟสภาพไม่ไหวเนี่ยโอ้โหอันนี้ปัญหาหนักอกนะของเอริกเทนฮากเลยนะกับเซนเตอร์ฮาฟตัวเลือกที่มี ขณะที่เกมรุกแน่นอนครับการได้รัสมุสฮอยลุนกองหน้าค่าตัวเจ็ดสิบสองล้านปอนด์แต่ทีมชาติเดนมาร์กมาจากอตาลันตาเอริกเทนฮากหวังแน่นอนฮะว่าให้เข้ามาเติมเต็มศักยภาพเกมรุกนี่เป็นกองหน้าที่แตกต่างจากสไตล์ที่มีอยู่นะเป็นเราได้เห็นกันแล้วนะครับใน ยี่สิบห้า ทีสุดท้ายเกมที่เล่นกับอาร์เซนอลรัสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้ารูปร่างใหญ่ที่มีความเร็วนะฮะไปกับบอลได้ดีพักบอลได้ดีค้ำบอลได้ดีเล่นกับกองหลังได้ดีแล้วก็เล่นดวลตัวตัวต่อตัวหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีนะนั่นแตกต่างจากออฟฟินมาร์ซิยาลนะที่ชอบเล่นบอลในที่แคบถอยมาเชื่อมเกมกับเพื่อนมากกว่าแต่ว่าหลังๆนะครับพอเจ็บบ่อยๆสภาพความฟิตไม่ดีมีปัญหาเจ็บจุกจิกก็ทำให้มาร์ซิยาลเนี่ยเวลาโดนส่งลงไปเนี่ยแฟนบอลปีศาจแดงบอกเลยว่าเหมือน มันเล่นสิบคนเหมือนต่อให้เขานะฮะ แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องให้เวลาครับกับราสมุสฮอยลุนนี่การเปลี่ยนมาเล่นลีกใหม่นะแล้วก็ เพิ่งเล่นเกาโชได้แป๊บเดียวเองแล้วก็ยังไม่เคยยิงถึงหลักสองหลักด้วยนะฮะในในฤดูกาลเดียวมาก่อนนะก็เป็นการแบกความหวังมากเกินไปหรือเปล่านะถ้าเข้ามาถึงแล้วกะว่าจะให้สตาร์ทติดจุดติดเลยต้องรอดูกันบอกว่าปีนี้น่าเป็นห่วงครับแล้วก็จะเป็นบททดสอบฝีมือครั้งสำคัญของเอริกเทนฮากหลังจากลงทุนไปมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านยูโรในสองตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะเหมือนกับเป็นการล้างทีมนะว่าง่ายๆแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกล้างขยะที่หมักหมมมานานหลายปีเลยแล้วก็เปลี่ยนถ่ายมาเป็นนักเตะชุดใหม่แต่ว่าฟอร์มก็ยังไม่ดีอีกออกสตาร์ทผลงานก็ไม่ดีฟอร์มก็ไม่ดีก็เริ่มบ่นและเริ่มมีคำถามตามมากับเอริกเทนฮากแล้วเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะตั้งหลักได้เมื่อไหร่แล้วนักเตะที่เข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นโซเฟียนอัมราบัตเซเคียวเลกิลอนเมสันเมาส์อันเดโอนาน่าหรือแม้กระทั่งราชมุฮอยลุนจะช่วยทีมของเอริกเทนฮากได้มากน้อยสักเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูทีมหนึ่งนะครับทีมใหญ่นั่นคือเชลซีนะฮะเชลซีต้องบอกว่าเป็นทีมที่หลายคนจับตามองมากเพราะท็อดโบลี่ลงทุนไปมากกว่าแปดร้อยล้านปอนด์ในสามตลาดที่ผ่านมาเป็นการถ่ายเลือดระดมซื้อ wonderkid อายุ ยี่สิบ กว่าๆเข้ามาเต็มทีมมากเลยปัญหาของมาริซิโอโปเชติโน่คือยังไม่รู้ว่าสิบเอ็ดตัวแรกที่ดีที่สุดจะเป็นใครเพราะตัวเลือกเยอะเหลือเกินนะครับคนนู้นก็ดีคนนั้นก็ดีคนนั้นก็แพงคนนี้ก็แพงคือยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะว่าจะเล่นระบบไหนใครยืนบ้างอะไรยังไงบ้างกว่าจะได้โรเมโอลาเวียมากว่าจะได้ไกเซโดเข้ามามาเซตไกเซโดเข้ามาก็ท้ายตลาดแล้วนะครับกองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็คสันยังฝ่าผีฝ่าไข้ไม่ได้เท่าที่ควรยังยิงน้อยไปหน่อยจากโอกาสที่มีแนวรับก็ยังมีความผิดพลาดไประยะระยะเพราะว่าทั้งที่ซาซี่ก็มาใหม่ทั้งเลวิกอารีไวโควิลก็เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวที่ไบรตันเตียโกซิวาเองก็จะสี่สิบแล้วก็เริ่มโรยลาลงไปแล้วคือมาริซิโอโปเชติโน่เข้ามาใหม่ปีแรกเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักหนาสาหัสมากๆในการรับเผือกร้อนชิ้นนี้นะเราไม่รู้เลยว่าท็อตโบลี่จะไล่ใครออกเมื่อไหร่นะแล้วยิ่งทีมลงทุนไปมหาศาลขนาดนี้แน่นอนว่าต้องโดนจับตาทั้งจากสโมสรแล้วก็แฟนบอลเป็นอย่างมากว่าโปเชติโน่จะได้ทีมที่ลงตัวเมื่อไหร่จริงๆแล้วศักยภาพนักเตะของเชลซีถ้าแยกมาเป็นตัวตัวเนี่ยหลายๆคนถือว่าเป็นระดับ wonderkid เลยแต่ปัญหาคือว่าเมื่อไหร่จะรวมกันแล้วเล่นเป็นทีมออกมาตามที่โปเชติโน่วางไว้แล้วโปเชติโน่จะเลือกแท็ ติกเลือกการใช้งานเนี่ยได้ถูกต้องตามหลักให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดหรือเปล่านี่เป็นคำถามใหญ่นะฮะที่เกิดขึ้นกับเชลซีในฤดูกาลนี้แล้วมันทำให้พวกเขาแพ้ไปแล้วสองนัดนะครับถือว่าออกตัวช้ามากๆในบรรดาหกทีมใหญ่ถือว่ามาริซิโอ โปเชติโน่น่าเป็นห่วงที่สุดนะมันสะท้อนมาจากตัวผู้เล่นแล้วก็การลงทุนของทีมด้วยทีนี้ขยับไปดูอีกหนึ่งทีมนะครับที่ปีที่แล้วติด top four แล้วเป็นทีมที่น่าจับตามองแต่ว่าออกสตาร์ทฤดูกาลนี้สี่นัดแพ้ไปแล้วสามนัดนั่นคือนิวคาสเซิลนะครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลมีการเปลี่ยนแปลงไม่เยอะนะครับแนวรับก็ยังคงเดิมกองกลางที่ได้มาก็คือซานโดโตนาลีนะครับข้างหน้าได้มาทั้งแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ฮาวิบาสด้วยนะฮะคืออย่างนี้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยทีปีที่แล้วเนี่ยเป็นเพิ่งเข้ามาใหม่ปุ๊บแล้วก็เพิ่งโตเหมือนกับเพิ่งเพิ่งโตกลุ่มทุนซาอุเพิ่งเข้ามา เพิ่งโตพอเพิ่งโตปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ายังไม่โดนจับตามองมากก็เน้นสไตล์เกมรับเหนียวแน่นอาศัยดักยิงชนะชนะแพ้น้อยมากด้วยกันแล้วแต่พอมาฤดูกาลนี้หลังจากได้ top four ปีแล้วทุกคนมองแล้วว่านิวคาสเซิลคือทีมใหญ่พอเป็นทีมใหญ่แล้วสไตล์การเล่นแท็กติกการเล่นเนี่ยที่ทีมอื่นจัดมาในการเจอนิวคาสเซิลมันก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับเอ็ดดี้ฮาวพอตัวเป็นทีมใหญ่ที่จะลุ้นโควต้าไปนู่นไปนี่ไปยุโรปไปอะไรแล้วเนี่ยเขาจะเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วเขาต้องเดินหน้ามากขึ้นพอเดินหน้ามากขึ้นเนี่ยขุมกำลังหลักในแดนหลังฮะพอมีการบาดเจ็บหรือว่าต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือต้องอะไรเนี่ยส่วนบอสมันเจ็บไปต้องหุบแดนเบิร์นมาเล่นเป็นเซนเตอร์อ่ะมีการขยับตรงนู้นตรงนี้ไปทีปุ๊บมันทำให้เสียสมดุลแล้วก็ปีนี้นะครับก็เป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างง่ายมากๆบรูโน่กิมาไลเองอาจจะยืนหมายเลขหกได้ดีแต่บรูโน่กิมาไลเป็นตัวโฮเกมสร้างเกมนะครับไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมรับได้ดีเท่าที่ควรเพราะนั้นมันก็ทำให้ภาระหนักมาตกอยู่ back four และ back four มีความผิดพลาดเกิดขึ้นง่ายนะทีนี้เนี่ยข้างหน้ามันยิงได้อยู่แต่ข้างหลังอ่ะพร้อมเสียประตูเรื่อยๆแบบนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีแต่สิ่งหนึ่งครับต้องยอมรับว่าโปรแกรมนะของนิวคาสเซิลที่ออกมาในสี่นัดแรกต้องหนักมากนะครับเจอทั้งแมนซิตี้เจอทั้งลิเวอร์พูลนะก็เจอทั้งไบรตันโอ้ต้องบอกว่ามันมันมันยากจริงๆก็มีเกมเดียวที่เอาชนะแอสตันวิลล่าได้ต้องให้เวลานะครับแล้วก็เรียกโมเมนตัมกลับมาได้เร็วที่สุดนะสำหรับนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวถ้าเรียกโมเมนตัมกลับมาได้แล้วเล่นให้ได้เหมือนปีที่แล้วนะตัวผู้เล่นอ่ะมันดีกว่าปีที่แล้วอยู่แล้วนะก็มีโอกาสที่จะกลับมาภาพรวมของ PremierLeague อังกฤษปีนี้เจ็ดทีมนี้เป็นทีมที่มองบอกว่าลุ้น top four ได้หมดลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หมดแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับทีมอย่างไบรตันแม้ว่าจะเสียนักเตะหลักๆไปค่อนข้างเยอะแต่ในเมื่อเครือข่ายแมวมองคุณดีโค้ชโรเบโตเดชาบี้ดีมากๆนักเตะเข้าใจแท็กติกในการเล่นไม่ว่าเอาใครมาเสียบสามารถเล่นได้หมดเลยไบรตันอาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่สามารถสอดแทรก top four ได้ด้วยซ้ำถ้ายืนระยะได้ดีนะกองหน้าที่ที่มาใหม่นะครับอีวานเฟอร์กูสันกลับมาจากการยืมตัวปีที่แล้วได้เล่นแล้วปีนี้มาได้เล่นเต็มๆอีกก็เล่นดีคารุมิโตมะยังยืนระยะได้จากฤดูกาลที่แล้วซอลลี่มาสปีนี้เจิดจ้ากลางสนามเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นโมราอุดหรือใครก็เล่นได้นะแนวรับมีเซนเตอร์มาใหม่ก็ยังเล่นได้ดีอีกตรงตามแท็กติกของโรเบโตเดชาบี้อีกเพราะนั้นให้จับตาดูไบรตันปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วนะหลังจากปีที่แล้วได้โควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะเดี๋ยวปีนี้เขาจะอัปเกรดตัวเองได้ดีแค่ไหนต้องติดตามผลงานของโรเบโตเดชาบี้ครับในการคุมทัพไบรตันหรือว่าเจ้านกนางนวลส่วนฝั่งท้ายตารางนะผมแยกไว้นิดนึงฮะนั่นคือเจ็ดทีมหัวแถวแล้วปีดูฝั่งท้ายตารางครับท้ายตารางเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทีมแพ้ทั้งสามนัดเนี่ยอยู่สองทีม นั่นคือลูตันกับไบรตัน ลูตันกับไบรตันเป็นสองทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ผมขอพูดในส่วนของลูตันทีมเดียวแล้วกัน เพราะสำหรับผมผมมองว่าลูตันเป็นทีมที่ขึ้นมาแล้วเบามาก ขึ้นมาแล้วเบา ขึ้นมาแล้วตัวผู้เล่นหลายๆคนไม่ได้มีประสบการณ์ใน PremierLeague อังกฤษ ไม่ได้มีตัวแบบเก่าๆเก่าๆอายุเยอะๆจากทีมอื่นที่เขาซื้อมาไปประคองเลย เป็นผู้เล่นชุดใหม่ล้วนๆแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการเล่น PremierLeague อังกฤษ ผมนั่งดูลูตันเล่นสองนัดแบบเต็มๆเกมนะครับ ลูตันไม่ได้มีอาวุธหนักหรืออะไรในแดนหรือในแต่ละแดนที่จะไปช่วยให้ทีมอยู่รอดได้เลย กองหน้าไม่ได้มีตัวฝากความหวังที่จะยิงช่วยทีมได้ แนวรับอ่อนหัดเสียประตูง่ายกลางสนามตั้งเกมไม่ได้ผู้รักษาประตูก็ไม่ใช่จอมเซฟอะไรมากมายนะติดของโค้ชก็ก็ดูธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวา เพราะนั้นนี่เป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วเบาผมใช้คำว่าเบามากๆ แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้เลื่อนชั้นกลับมาปีเดียวแล้วก็กระดอนกลับไปเลย คือผมจะแปลกใจมากนะถ้าจบฤดูกาลนี้แล้วลูตันยังยังรอดพ้นการตกชั้นได้ ซึ่งมันแตกต่างกับแวงซองกอมานีครับแน่นอนว่าแวงซองกอมานีเขาทำเบอร์ลี่โฉมใหม่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยดึงนักเตะจากเบลเยียมที่เขารู้จักมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำเบอร์ลี่ให้เป็นบอลแบบ passing ไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนชอนไดทำละไม่ได้เป็นบอล direct แล้วอาจจะดูแปลกตาไปบ้างแต่ว่ามันยังพอมีทีเด็ดบ้างยังมีเกมรับเหนียวแน่นเกมรุกยังพอเข้าทำได้ยังมีจังหวะเซตบอลกดคู่แข่งนู่นนี่นั่นได้เพียงแต่ว่าผลงานไม่เป็นใจแล้วก็เกมรับเสียง่ายไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับเบอร์ลี่ยังดูดีมีอนาคตกว่าลูตันลูตันเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงนะถ้าปีนี้ไม่ตกชั้นถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับกับอีกหนึ่งทีมครับที่ผมบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงมากนั่นก็คือเอเวอร์ตันของชอนไดนะครับรอแร่รอแร่มาหลายปีแล้วปีแล้วก็รอดตกชั้นในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะปีนี้แทบไม่ได้มีการเสริมทีมเลยเนื่องจากเจ้าของทีมไม่ได้มีเงินอะไรมากพอแล้วนะครับต้องประคองให้อยู่รอดเท่านั้นนะแล้วตัวนักเตะเองก็เดิมๆเลยจากชุดที่หนีตกชั้นเมื่อฤดูกาลก่อนนะปีนี้ออกสตาร์ทเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับปัญหาเกมรุกนะฮะเกมรุกความเป็นทีมที่ยิงได้น้อยมากสมัยก่อนฝากความหวังไว้ที่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะฮะแต่ว่าปีนี้คือหมายถึงว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรแล้วก็ยิงน้อยเจ็บบ่อยเกมรุกยิงไม่ได้เกมรับก็พร้อมโดนปีนี้เอเวอร์ตันน่าเป็นห่วงกว่าทุกปีนะครับแล้วก็มีโอกาสมากที่จะร่วงตกชั้นนะหลังจากเจียนอยู่เจียนไปมาหลายฤดูกาลแล้วซึ่งถ้าเอเวอร์ตันตกชั้นไปต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะทีมนี้ทีมเก่าแก่นะครับแล้วก็มีแฟนบอลค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นในเมืองไทยเองก็ก็มีแฟนบอลของเอเวอร์ตันอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะต้องรอดูแต่ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆครับในในฤดูกาลนี้ในการลุ้นหนีตกชั้นนะครับและนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะฮะของ PremierLeague อังกฤษในช่วงต้นฤดูกาลนะครับออกสตาร์ทมาแล้วสี่นัดนะ สัปดาห์นี้ผมมาไล่เรียงรีวิวในแต่ละทีมให้ดูว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสัปดาห์ทีมชาตินะก็จะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวของ PremierLeague อังกฤษมากมายนะก็ดูให้ดูนะว่าแต่ละทีมเจ็ดทีมใหญ่ออกสตาร์ทยังไงท้ายตารางทีมไหนน่าเป็นห่วงนะครับสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวโปรแกรม PremierLeague จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับออกสตาร์ทกันในวันเสาร์ที่สิบหกนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวูฟแฮมตันจะพบกับลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนคู่อื่นนะดูได้ตามที่หน้าจอเลยนะครับสามทุ่มวันเสาร์ครับแอสตันวิลล่าพบคริสตัลพาเลซฟูลแลมพบลูตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับไบรตันท็อตแนมฮอตสเปอร์พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเวสต์แฮมพบแมนซิตี้นะส่วนคู่ห้าคู่ห้าทุ่มครึ่งนะนิวคาสเซิลจะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดข้ามไปวันอาทิตย์เนี่ยมีสองคู่บอร์นมัธเล่นกับเชลซีแล้วก็เอเวอร์ตันเล่นกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ข้ามไปคู่ดึกเลยนะเป็นคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารนะครับเกมระหว่างสองทีมท้ายตารางครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเล่นกับเบอร์ลี่ก็ติดตามดูได้ครับแล้วฝากไว้ด้วยนะฮะว่า Scoreaddict ของเรานะจะมีข้อมูลดีๆมากมายนะครับใน YouTube นะครับ Score Addict Official Channel กด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับรายการของผมก็จะกลับมาเจอกันทุกประมาณวันพุธวันพฤหัสนะฮะ PremierLeague Weekly สรุปภาพรวมความเป็นไปสิ่งที่เกิดขึ้นใน PremierLeague อังกฤษของแต่ละสัปดาห์นะครับนอกจากนี้นะในโดยส่วนตัวของผมเนี่ยยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่า เป็นคลิปเรื่องราวเก่าๆที่นำมาเล่านะครับก็ฝากติดตามมาได้นะครับในช่องทางของ Score Addict ทางช่อง YouTube นะครับ Score Addict Official Channel กด Subscribe กันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ